สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ปกติแล้วเนี่ยผมก็จะเป็นคนทำคลิปสายข้อมูลนะครับ แต่ว่า คลิปนี้เป็นคลิปแรกของ Devil May Cry นะครับที่ผมทำข้อมูลของตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูตู้กาชากันเลยดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับตู้กาชาที่เข้ามานะครับก็เป็นตู้ที่หลายๆคนรอคอยนะก็คือ Vergil หลอดสายฟ้านะครับ แล้วก็ตู้ที่2เนี่ยจะเป็นดันเต้ล็อกเกอร์นะครับซึ่งไอ้ดันเต้ล็อกเกอร์เนี่ย ตอนตู้เวอร์จิลผ่ามิติก็มาข้างตู้ให้ผม2ตัวแล้วนะครับก็ยังจะตามมาหลอกมาหลอนเป็นตู้นี้อีกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตู้ หลอดสายฟ้ากันดีกว่านะครับ สำหรับตู้หลอดสายฟ้าเนี่ย อาจจะมีบางคนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่าเรื่องการการันตีนะครับ สำหรับการการันตีของตู้นะครับ ครั้งแรกจะมีโอกาสหลุด rate นะครับก็คือมีโอกาสออกหน้าตู้เนี่ย 50% นะครับมันจะบอกว่าอัตราออกสไตล์ตำนานนะครับ 50% แล้วก็จะมีตัวข้างตู้อีก3ตัวแบบนี้นะครับ ก็มีการหลุด rate ได้นะครับสำหรับครั้งแรกนะครับถ้าเกิดครั้งแรกเราโดนการันตีแล้วนะครับแล้วเราหลุด rate การันตีครั้งที่2จะการันตีตัวหน้าตู้ 100% นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้การันตีหน้าตู้ 100% ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรากดครั้งที่3ครั้งที่3ก็จะเหมือนวนไปครั้งที่1เหมือนเดิมนะครับก็คือมีโอกาสหลุด rate นะครับอันนี้ก็เป็นการแบบ การันตีที่โหดร้ายมากนะครับประมาณนั้น ต่อมาเรามาดูความสามารถของ ตัว Vergil กันนะครับสำหรับตัว Vergil เนี่ยจากที่ผมลองไปเล่นตัวไอ้นี่นะครับเล่น โหมดฝึก skill ของเขาเนี่ย ส่วนตัวนะครับผมว่ามันเล่นง่ายกว่า Vergil ผามิติค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องการ โจมตีด้วย skill ปกติ skill สังหารจะกดง่ายกว่าจังหวะจะไม่ค่อยเป๊ะเหมือนกับตัวผามิตินะครับตัวผามิติเนี่ยจังหวะจะเป๊ะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากเล่นแบบง่ายๆสบายๆก็แนะนำ Vergil หลอดสายฟ้านะครับแล้วก็ตัว Vergil หลอดสายฟ้าเนี่ยเป็นตัวที่ คิดว่า เล่นใน raid boss เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับด้วย skill ดาบที่มันพุ่งติดตามไปนะครับ สำหรับตัวเวอร์จิลหลอดสายฟ้าเนี่ยแนะนำนะครับสำหรับสายฟรี ขั้นต่ำนะครับเราจะต้อง อัพ rank ของตัวเวอร์จิลเนี่ยให้เป็น 2S นะครับซึ่งตอนที่ผมไปเล่นฝึก skill เนี่ย ตัว skill ประจำตัวของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราอัพถึง 2S ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มี cooldown นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อัพเลยเป็นตัวที่เปิดได้หน้าตู้ปุ๊บแล้วไปเล่นเลยเนี่ย skill ประจำตัวของเขาจะมี cooldown ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับผมแนะนำให้กดหาเพิ่มขึ้นอีก2ตัวนะครับเพราะว่า ตัวซ้ำ1ตัวสามารถอัพได้1ขั้นนะครับเราใช้เพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับสายฟรีอย่างเราๆนะครับถ้าเกิดใครที่งบน้อยก็ ขอให้ออกง่ายๆไม่หลุด rate นะครับประมาณนั้น สำหรับตัวเวอร์จิลหลอดสายฟ้าอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้กดได้เลยนะครับยังไงก็ของดีนะครับส่วนตู้ถัดไปที่จะมาในอนาคตนะครับถ้าไม่ผิดโผเนี่ยก็จะเป็น V นะครับจะมี V ร่าง กายภาพกับ V ร่างอะไรอีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้นะแต่ว่ามี2ร่างอยู่นะครับ V ก็เก่งเหมือนกันนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็วางแผนการ save เพชรเพื่อที่จะกดตู้กาชากันดีๆนะครับ แน่นอนครับว่าเมื่อเรากดตัวได้แล้วนะครับ เราก็ต้องไปกดหาอาวุธด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของ Virgil หลอดสายฟ้านะครับ ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับว่าหลอดสายฟ้าเนี่ยเป็นธาตุสายฟ้านะครับก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ มันจะเขียนว่าผลผลิตทางธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ
Some of the special techniques. At SS rank, talent Galloping removes cooldown of Rapid Slash.
ต่อมาเรามาดูที่ผมบอกนะ
Using it resets the cooldown of Style skill.
ครับว่าควรจะ กดหา Virgil หลอดสายฟ้าเพิ่มขึ้นอีก2ตัวเพื่อที่จะอัพ rank ให้เป็น 2S นะครับซึ่งตัว skill ดาบของ Virgil เนี่ยถ้าเกิดเราอัพ 2S เนี่ยมันจะไม่มี cooldown นะครับมันจะเหลือ0 นะครับเราสามารถกดได้รัวๆเลยนะครับ
Master, Gallop.
อันนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมี cooldown นะครับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราอัพเป็น 2S ปุ๊บเราสามารถกดสลับกับ skill สังหารได้เลยนะครับตามที่ตัวเกมเนี่ยให้เราฝึกอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ ปกติแล้วมันจะต้องมี cooldown แต่ว่ามันก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเราอัพเป็น 2S นั่นเองนะครับ เนี่ยประมาณแบบนี้นะครับ จริงๆดอกสุดท้ายผมต้องกดตัว skill สังหารเป็น ท่า ulti นะครับเนี่ย แล้วก็แบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ผมแนะนำจริงๆนะครับ ควรจะเลยนะครับควรจะอัพเวอร์จิลหลอดสายฟ้าให้เป็น 2S นะครับเพื่อที่จะทำให้ skill นี้เนี่ยมันไม่มี cooldown นั่นเองนะครับเนี่ย ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับทำ damage ต่อเนื่องได้สบายๆเลยนะครับประมาณนั้น อันดับต่อมาเราก็มาดูตัวการ์ดเวทของ ท่านหลอดสายฟ้ากันนะครับ สำหรับการ์ดเวทหลอดสายฟ้านะครับอันที่ตรงสายเลยนะครับก็คือมีโนนะครับซึ่งตัวการ์ดของมีโนเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ธาตุสายฟ้าโดยตรงนะครับ โดยที่ถ้าเราใส่เป็นเซต2ใบจะได้ damage ธาตุสายฟ้าเพิ่มขึ้น 16% นะครับแล้วก็ใส่4ใบเนี่ยจะเพิ่ม damage skill สังหารของธาตุสายฟ้า 80% นะครับอันนี้คือตรงสายแน่ๆนะครับ ส่วน op นะครับก็ดูประมาณใบซ้ายสุดกับใบขวาสุดของผมนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมมาพยายามหา op ที่มันดีกว่านี้แล้วนะครับแต่มันหาไม่ได้นะครับ ตัว op เนี่ยอาจจะ เน้นไปที่ พวก critical เพิ่ม critical damage นะครับกับเพิ่มอัตราติด cri นะครับแล้วก็ เพิ่ม damage ธาตุสายฟ้า ส่วนไอโบนัสฟื้นฟูพลังอันนี้นะครับ สำหรับตัวหลอดสายฟ้าถ้าเกิดเราอัพเป็น 2S แล้วเนี่ยจริงๆไม่ต้องเอาโบนัสฟื้นฟูก็ได้นะครับ เอ๊ะ อ๋อใช่ๆเพราะว่าโบนัสฟื้นฟูมันจะเป็น หลอดเกจทางฝั่งซ้ายมือนะครับสำหรับตัวหลอดสายฟ้าอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าเกิด 2S มันไม่มี cooldown อยู่แล้วนะครับเราสามารถกด skill ดาบทะลวงสลับกับ skill สังหารได้เลยนะครับมันไม่ต้องรอเหมือนตัวอื่นนะครับตัวอื่นอาจจะต้องใช้ แล้วก็ พลังที่เพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่สไตล์การบิวการ์ดเวทของแต่ละคนด้วยนะครับมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อย่างในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นแค่การแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น การ์ดเวท drop ยากมากนะครับ กว่าจะ drop สีทองพอ drop แล้วก็ได้ op ที่ไม่ตรงใจนะครับอันนี้คือการ์ดเวทอันแรกครับที่ตรงสายนะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ยมันจะเป็นการ์ดเวทสาย support นะครับซึ่ง ผมคิดว่า ตัวเวอร์จิลหลอดสายฟ้ามันก็สามารถใช้ได้นะครับอันแรกเลยจะเป็น Phantom นะครับซึ่งไอตัว Phantom เนี่ย ถ้าเกิดเราใส่2ใบมันจะได้ damage กายภาพนะครับ 16% ถ้าเราใส่4ใบมันจะเพิ่มอัตรา critical 20% นะครับแล้วก็เพิ่ม critical damage อีก 20% แต่ว่าเงื่อนไขคือ ศัตรูที่ได้รับสะสมเลือดไหลนะครับแน่นอนว่าตัวที่เอามา combo กับเวอร์จิลหลอดสายฟ้าเนี่ยมันจะมีดันเต้ที่สามารถทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะเลือดไหลได้นะครับก็ผมเลยคิดว่ามันใช้ได้นะครับ ส่วน option ตรงนี้ก็ตามอัธยาศัยตามที่แต่เราจะเลือกใช้เลยนะครับแต่ก็เน้นๆไปที่ค่า critical damage กับเพิ่มอัตรา critical ไปนะครับ ส่วนอันที่3ที่ผมคิดว่าใช้ได้อีกอันนึงคือ Beowulf อันนี้นะครับ สำหรับตัว Beowulf เนี่ย มัน ผมไปมองตรง ใส่เซต4ใบนะครับเพราะว่าตัว เกมเนี่ยปกติแล้วเราจะไม่ได้เล่นตัวละครตัวเดียว เราจะต้องสลับตัวไปมาเพื่อกด skill QTE นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเซตของ Beowulf มันก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับแน่นอนว่าถ้าไม่ใช่แบบคนอวยตัวละครจริงๆนะครับก็ยังไงก็สลับใช้ตัวละครเพื่อที่จะทำ damage QTE อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างในคลิปผ่านด่านที่ผมเล่นๆมาเนี่ยคือผมมาอวยน้อง Lady Spark นะครับผมก็เลยใช้แค่ตัวเดียวนะครับไม่ได้กด สลับตัวไปมาเพื่อโจมตี QTE เลยนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับ การ์ดเวทของ Vergil หลอดสายฟ้านะครับ ลองเลือกใส่เลือกใช้กันดูนะครับแต่ยังไงผมก็ยังแนะนำเป็นอันดับแรกเนี่ยคือตรงสายนะครับก็คือมีโนนะครับอันนี้คือตรงสายแน่นอน ผมก็ขอให้เพื่อนๆไปฟาร์มการ์ดเวทออกง่ายๆได้ออฟดีๆออฟสวยๆนะครับ สำหรับส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอาวุธประจำตัวนะครับ เรามาดูความสามารถของอาวุธประจำตัวกันสำหรับตัวอาวุธสายฟ้าจารึกนะครับก็จากที่ผมดูเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ เราน่าจะปลดดาวสัก1หรือ2ดาวนะครับนั่นก็คือ หลังจากที่เราได้ดาบตัวที่เราใช้แล้วนะครับเราจะต้องหาดาบเพิ่มอีก1ถึง2เล่มนะครับ เพราะว่าไอตัว1ดาวเนี่ยเมื่อเราปลดแล้วนะครับเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับ 10% นะครับแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยหลังจากที่เรา ปล่อยท่าตวัดดาบนะครับเราจะเพิ่ม damage ธาตุสายฟ้าของตัวเองเนี่ย 4% ต่อเนื่อง15ครั้งนะครับก็เอา 4% เนี่ยไปคูณ15ไม่ใช่ขออภัยฮะ ต่อเนื่อง15วินาที แล้วก็เมื่อเราปล่อยซ้ำเนี่ย มันจะ refresh เวลาให้นะครับทำให้ เราได้ damage ธาตุสายฟ้าเนี่ยตลอดเวลานะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ส่วนเลเวล2ก็คือเมื่อเรา อัปเกรดไปแล้วนะครับมันก็จะเพิ่มจาก 10% เนี่ยเป็น 20% นะครับแล้วก็ damage ธาตุสายฟ้าเนี่ยจะเป็น 8% นะครับส่วน2ดาวนะครับ2ดาวจะมีแค่อย่างเดียวเลยนะครับก็คือเมื่อเราใช้ท่าดาบมายาทะลวงนะครับ damage ธาตุสายฟ้าของตวัดดาบครั้งถัดไปจะเพิ่มเป็น 90% นะครับซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราอยากจะให้หลอดสายฟ้าโจมตีแรงขึ้นเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องหา ดาบสายฟ้าจารึกซ้ำสัก 1-2 เล่มนะครับสำหรับ คนที่พอจะหาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีเนี่ยอาจจะ หาเพิ่มอีกสักเล่มนึงก็ยังดีนะครับ มันก็ยังเพิ่ม damage ได้ อีก 10-20% เลยนะครับ ก็ อยู่ที่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับว่าจะหาเพิ่มหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้ตัวมันสุดก็แนะนำให้หาเพิ่มสักเล่มนึงก็ยังดีนะครับ ถ้าหาได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อาจจะวางแผน save เพชรเอาไว้กดตู้ V ก็ได้นะครับ ก็จะไม่กด ตู้นี้นะครับ หมายถึงว่าไม่กดอาวุธชิ้นนี้ซ้ำนะครับ ประมาณนั้น สำหรับ คลิปวิเคราะห์ ตู้กาชาครั้งแรกของผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยการที่ผมจะทำคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา หรือว่าทำคลิปวิเคราะห์ตัวละครรีวิวตัวละครเนี่ยผมจะเขียนรายละเอียดใส่กระดาษเป็นสคริปต์ไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผม มัน blank เลยนะฮะคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงครับ ก็เลย ด้นสดไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีแนวทางในการเขียนสคริปต์ของการวิเคราะห์ตู้กาชา หรือว่ารีวิวตัวละครของตัวเกม Devil May Cry นะครับ ก็ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด หรือว่าพูดไม่ครบ ผมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกในสายข้อมูลจริงๆนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ